รายงานการตรวจเยี่ยม โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา โรงเรียนพิไกรวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร เสนอพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา 1. สถานภาพบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนพิไกรวิทยา ปัจจุบันมีจำนวนบุคลากรดังนี้ ผู้บริหารจำนวน 2 คน มีนางสาวจุฑามาศวงเขียว เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนายโยธินบุญสุข เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูจำนวน 25 คน พนักงานราชการจำนวน 4 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างต่างชาติจำนวน 1 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 2 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน รวมทั้งสิ้น 36 คน ข้อมูลอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนในปัจจุบัน โรงเรียนมีอัตรากำลังครูผู้สอนเพียงพอ เป็นไปตามเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด 2. สถิติจำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2566 สถิติจำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2566 ปัจจุบันโรงเรียนพิไกรวิทยามีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 503 คน ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบสถิตินักเรียนในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนมีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 11.04 ซึ่งเป็นผลมาจากผู้ปกครองนักเรียนมีความประสงค์ให้นักเรียนได้เรียนในโรงเรียนใกล้บ้านมากขึ้น และนักเรียนมีความประสงค์จะเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายมีจำนวนมากขึ้น ซึ่งกระบวนการแนะแนวการศึกษา ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนช่วยให้ผู้ปกครองนักเรียนมีความเข้าใจและไว้วางใจ ส่งบุตรหลานเข้าเรียนที่โรงเรียนพิไกรวิทยาเพิ่มขึ้นตามลำดับ 3. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนแต่ละระดับชั้นเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 เทียบกับภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนได้กำหนดค่าเป้าหมาย การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของแต่ละระดับชั้นเรียน โดยสรุปภาพรวมเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ ต้องมีการพัฒนาให้สูงขึ้นจากปีที่ผ่านมา คิดเป็นร้อยละ 3 ซึ่งจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับผลสัมฤทธิ์ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มี 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น และมี 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่พัฒนาได้สูงกว่าค่าเป้าหมายของสถานศึกษาคือ 1. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 2. กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ 3. กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา และ 4. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ในด้านการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนมีแนวทางส่งเสริมให้นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 6 เข้ารับการทดสอบทุกคนคิดเป็น100% เพื่อนำผลการทดสอบไปใช้ในการปรับปรุงคุณภาพการเรียนการสอนของโรงเรียน และโรงเรียนวางแผนที่จะพัฒนานักเรียนให้มีคะแนนผลการทดสอบที่สูงขึ้น โดยนำผลการทดสอบของนักเรียนมาวิเคราะห์ตามตัวชี้วัดที่นักเรียนทำข้อสอบได้คะแนนน้อย และลงสู่การปฏิบัติ พัฒนาผู้เรียนโดยผ่านกิจกรรมตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนต่อไป 4. ผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานตามนโยบายการพัฒนาโรงเรียนของโครงการกองทุนการศึกษา 1. แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2567 ตามแนวทาง 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์ โรงเรียนพิไกลวิทยาได้ดำเนินตามแผนการดำเนินกิจกรรม เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านวิชาการ ด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามเป้าประสงค์วิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือ โรงเรียนพิไกลวิทยา เป็นสถานศึกษาที่สร้างคนดี มีคุณภาพ โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา ยึดหลักการ 3 เสาหลัก และ 5 กลยุทธ์ดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 การพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน สอดคล้องเสาหลักที่ 1 โรงเรียนมีคุณภาพที่เน้นการพัฒนาศักยภาพครูให้ตรงกับความสามารถของเด็ก โรงเรียนได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนรู้ คณะครูโรงเรียนพิไกลวิทยาคิดเป็น100%ได้รับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนานวัตกรรมครู สู่นวัตกรรมนักเรียน การจัดการเรียนการสอน รูปแบบ Active Learning ส่งเสริมให้ครูมีเทคนิควิธีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนได้อย่างเหมาะสม กลยุทธ์ที่ 2 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอดคล้องเสาหลักที่ 2 สำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ที่เน้นการพัฒนาสติปัญญา IQ ทัศนคติ EQ โรงเรียนได้จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนมีกระบวนการพัฒนานักเรียนในด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมุ่งเน้นพัฒนาให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ผ่านกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมโครงงานคุณธรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนให้มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา สร้างภูมิคุ้มกันทางความคิด กลยุทธ์ที่ 3 การพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม สอดคล้องเสาหลักที่ 3 สร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนได้จัดทำโครงการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โดยมีแนวทางการดำเนินงาน คือการพัฒนาโรงเรียนตามแนวทางการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมของสพฐ.มาบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดชั่วโมงส่งเสริมคุณธรรมให้กับนักเรียนทุกวันพุธ เพื่อดำเนินกิจกรรมโครงงานคุณธรรม และมีการบูรณาการกับการใช้คำถามพัฒนาคุณธรรม นำไปสู่การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 คุณธรรมนำชีวี เด็กดีศรีไกรวิทย์ กลยุทธ์ที่ 4 การพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ สอดคล้องเสาหลักที่ 2 การพัฒนาสมวัยและจบการศึกษา มีงานทำ โรงเรียนได้จัดทำโครงการส่งเสริมการแนะแนว และสร้างภูมิคุ้มกันการดำรงชีวิต โรงเรียนได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน โดยใช้กิจกรรมแนะแนวการศึกษา และแนะนำอาชีพ โดยได้รับความร่วมมือจากสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษา หน่วยงานเอกชน และชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนทั้งบุคลากร งบประมาณ และปราชญ์ชาวบ้านในชุมชน เพื่อให้ความรู้ แนะนำอาชีพ และผลิตภัณฑ์ในชุมชน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนพิไกรวิทยาได้รับการศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับอุดมศึกษา รวมทั้งการส่งเสริมทักษะอาชีพ การมีงานทำตามความเหมาะสม ตามศักยภาพของนักเรียน กลยุทธ์ที่ 5 การบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ สอดคล้องเสาหลักที่ 1 โรงเรียนมีคุณภาพที่เน้นการบริหารบุคคล อาคาร สถานที่ สื่อ และอุปกรณ์ที่เอื้อต่อการเรียนการสอน โรงเรียนได้จัดทำโครงการพัฒนาระบบบริหารคุณภาพ โดยในด้านการบริหารงานบุคคล บุคลากรมีจำนวนเพียงพอ โดยได้รับการดูแลจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร ในการจัดสรรบุคลากรเป็นไปตามเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด และการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และจากสำนักงานเทศบาลตำบลคลองพิไกล ในการจ้างครูในสาขาวิชาเอกที่ขาดแคลน ในด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการมอบหมายหน้าที่ที่เหมาะสมกับบุคคล และส่งเสริมให้ครูเข้ารับการพัฒนา อบรม เพื่อเพิ่มศักยภาพให้ครู มีบทบาทความเป็นผู้นำในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ด้านอาคาร สถานที่ สื่อ อุปกรณ์ที่เอื้อต่อการเรียนการสอน โรงเรียนมีการดูแล พัฒนาสภาพแวดล้อมให้สะอาด ปลอดภัย ผู้บริหาร คณะครูและนักเรียนทุกคนมีส่วนรับผิดชอบร่วมกัน ในการช่วยดูแลทุกพื้นที่ในโรงเรียน จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ น่าอยู่ น่าเรียน มีการนิเทศเยี่ยมชั้นเรียน นำผลการนิเทศมาสะท้อนเพื่อพัฒนาห้องเรียน ให้พร้อมต่อการจัดการเรียนการสอน และจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวก หรือสนับสนุนสื่อ อุปกรณ์เทคโนโลยี ให้การจัดการเรียนการสอนบรรลุตามเป้าหมาย มีคุณภาพ เหมาะสมกับระดับพัฒนาการของผู้เรียนต่อไป 2. ผลสัมฤทธิ์จากการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2566 ตามแนวทาง 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์ ผลสัมฤทธิ์จากการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2566 ตามแนวทาง 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามโครงการเสร็จสิ้นทุกกิจกรรม เป็นไปตามแผนงานที่กำหนด คิดเป็นร้อยละ 100 โดยมีกิจกรรมที่ดำเนินงานสำเร็จและบรรลุสูงกว่าเป้าหมายจำนวน 28 กิจกรรม คิดเป็นร้อยละ 26.17 กิจกรรมที่ดำเนินงานสำเร็จและบรรลุตามเป้าหมายจำนวน 79 กิจกรรม คิดเป็นร้อยละ 73.83 จากผลการดำเนินการจัดกิจกรรมตามโครงการดังกล่าว ส่งผลให้เกิดผลเชิงประจักษ์กับนักเรียน ครู ผู้บริหารโรงเรียน เพื่อการพัฒนาทั่วทั้งองค์กร เป็นไปตามนโยบายการพัฒนาโรงเรียนของโครงการกองทุนการศึกษา 5. ผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินการตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา กับคุณธรรม จริยธรรมขององค์กรต่างๆ 1. การดำเนินการตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาพื้นฐานแก่ผู้เรียน โรงเรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษามาเป็นหลักในการบริหารจัดการศึกษา และนำไปขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน ผลจากการดำเนินงานตามรูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ทำทั้งโรงเรียน ทำอย่างมีส่วนร่วม ทำจากล่างขึ้นบน ให้ความสำคัญของความต้องการของนักเรียนเป็นหลัก ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ส่งผลให้นักเรียนได้รับพัฒนาด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านคุณธรรมจริยธรรม จนปรากฏเป็นผลงานเชิงประจักษ์ โดยนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา จากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ครั้งที่ 1 ชิงถ้วยประธานคณะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี จัดโดยสำนักงานโครงการกองทุนการศึกษา และโรงเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง โรงเรียนที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร และรางวัลผลงานที่มีคุณภาพชมเชย ด้านการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โรงเรียนขนาดกลาง โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ประจำปี 2566 ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. องค์กรเครือข่ายภาคการศึกษา ขับเคลื่อนคุณธรรม สำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดกำแพงเพชร โรงเรียนพิไกลวิทยาได้เข้าร่วมในองค์กรเครือข่ายภาคการศึกษา ขับเคลื่อนคุณธรรม ของสำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดกำแพงเพชร และได้รับเกียรติบัตรประกาศยกย่ององค์กร ระดับต้นแบบของจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณ 2565 ในงานสมัชชาคุณธรรม และตลาดนัดคุณธรรมภาคเหนือ ปี 2566 ภายใต้แนวคิด สืบสานวิถีวัฒนธรรม สู่คุณธรรมที่สัมผัสได้ จัดโดยศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับจังหวัดกำแพงเพชร และองค์กรภาคีเครือข่ายคุณธรรมภาคเหนือ 6. สถานภาพนักเรียนทุนพระราชทาน 1. นางสาวทิพากรศรีสอน ปัจจุบันอายุ 25 ปี เป็นนักเรียนทุนพระราชทานตั้งแต่ปีการศึกษา 2558 จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาพัฒนาสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ปัจจุบันเป็นพนักงานจ้างเหมาบริการ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวน กลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรม จังหวัดกำแพงเพชร สำนักงานจังหวัดกำแพงเพชร 2. นางสาวอังคณาพรประสานมาศอายุ 24 ปี เป็นนักเรียนทุนพระราชทาน ตั้งแต่ปีการศึกษา 2558 จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะวิทยาการจัดการและพัฒนาท้องถิ่น สาขาสังคมสงเคราะห์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ปัจจุบันเป็นพนักงานราชการ ตำแหน่งนักสังคมสงเคราะห์ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดกำแพงเพชร 3. นายสุรเชษฐ์เปี้ยล่า ปัจจุบันอายุ 22 ปี เป็นนักเรียนทุนพระราชทาน ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี ชั้นปีที่ 4 คณะวิทยาการการจัดการ สาขาบัญชี มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร 4. เด็กหญิงอารีลักษณ์ขอนทอง อายุ 14 ปี เป็นนักเรียนทุนพระราชทาน ปีการศึกษา 2565 ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนพิไกลวิทยา ผลการเรียนเฉลี่ย 3.96